อ้าววันนี้จะพามา Shopping นะคะที่วิลล่าสาขาตรงแจ้งวัฒนะ ตอนนี้เราเข้าคอร์ส diet กันอยู่ เราจะพามาดูว่าในหนึ่งอาทิตย์ที่เรากินเรา Shopping อะไรบ้าง เราก็กินอะไรบ้างเผื่อใครอยากจะไป Shopping ตามเราก็ตามมาดูได้เลย เราก็จะเลือกผลไม้ที่เป็น low จี ไอ น้ำตาลต่ำนะคะ มันจะเป็นพวกเนี้ย แคนตาลูปชมพู่ แต่ว่าเราเห็นอันเนี้ยมันน่ากินมากเลยอ่ะเออ เฮ้ยมันคือมะม่วงเบาอ่ะ แล้วเขาเขียนว่า ไม่ใส่สารฟอกสี ไม่ใส่สารให้ความหวานด้วยอ่ะ จริงๆแล้วดีงามนะ เราเอาไปกินแทนคาร์บดีกว่า มีน้ำตาล สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กินแบบแก้ตะบะแตกน่าจะดี บางคนน่ะชอบกินอะโวคาโดเนาะ แต่ว่าแบบเราว่ามัน เราไม่ค่อยชอบอ่ะ มันเละๆอ่ะ ผักสด คนเป็นคนที่จะต้องมีแบบผักสดติดไว้ที่บ้านนะ เพราะเวลาแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เวลาคิดอะไรไม่ออกอ่ะ ก็แค่ย่างๆ เอาเนื้อสัตว์มาย่างแล้วเราก็กินกับผักสดได้ ซึ่งเราก็จะเลือกเป็นออร์แกนิก ถ้าใครแบบ เออไม่ใช่สายออร์แกนิกอะเนาะ ชอบกินในตลาดหรืออะไรเงี้ย ก็เป็นผักกลุ่มพวกนี้ค่ะ ผักใบเขียวอะไรพวกนี้ก็โอเคนะ สลัดมิก สักอย่างละถุงก็พอ นี่เลยอ่ะ อันเนี้ยมะเขือเทศอันเนี้ยเราชอบมากเลยนะ มะเขือเทศออร์แกนิกอ่ะ แบบ นานๆมันสามารถล้างแล้วก็กินได้เลย สี่สิบห้าบาท กล่องหนึ่งคนกินประมาณ วันหนึ่งแค่สองลูกอ่ะ เพราะว่า จริงๆก็ไม่ได้ love มะเขือเทศมาก แต่ว่ามันเป็นผักที่ให้สีแดงอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้เราสั่งหมูไป หมูสันในไปนะคะ ประมาณสองเส้น แต่ว่าหมูมันหั่นยากใช่ไหม ก็เลยให้เขาช่วยบดให้ ก็โอเค ใครซื้อของที่ เอ็ม พี ก็จะรู้ว่าเขาบดให้ถ้ามากกว่าประมาณโลนึงอะไรเงี้ย แต่เราเลือกกินเป็นหมูสันในนะ เพราะว่าไขมันไม่ได้ต่างจากอกไก่อะไร เป็นคนชอบหมูอ่ะ ไม่กินเนื้อ ลืมซื้อไข่ขาวไป เพราะแต่อันเนี้ยที่บ้านเฟิร์นยังมีอยู่ เฟิร์นก็เลยไม่ได้ซื้อ อันนี้เฟิร์นก็ซื้อประจำ อ้าปลาทู ฉันชอบ หมดอายุเร็วอ่ะ กล่องเดียวก็พอ ส่วนพวกขนมอ่ะ จะไม่ค่อยได้ซื้อกินเท่าไหร่ มันฝรั่งอะไรเงี้ย เพราะว่า คิดว่ากินข้าวอะไรพวกเนี้ยงดงดขนมไปบ้าง มันก็ดีอ่ะ แต่เราจะมาหนักการกินชีส love มากเลยนะ ชีสก้อนๆอย่างเงี้ย แต่ว่าซื้อเยอะไม่ได้ซื้อเยอะเดี๋ยววันเดียวหมด เอาแค่แพ็คเดียวพอ อันเนี้ยที่เห็นว่าไม่ดูฉลากอ่ะไม่ไม่ใช่อะไรนะซื้อแบบซื้อแต่ของเดิมๆไงอันเนี้ยอร่อยมากนะหนึ่งแท่งอ่ะเจ็ดสิบแคลอรี่ แล้วก็ เป็นไขมันดีด้วยแคลก็ไม่ได้เยอะอะไรมากลองเอาไปกินกับพวกผลไม้เนื้อสัตว์อะไรเงี้ยได้ดี เนื้อหมู แล้วก็ วันนี้ที่วิลล่าเขามีขายหอยเชลล์สด แกะเปลือกแล้วโอเคนะ เอาไปแบบคั่วกระเทียมอะไรเงี้ยคิดว่าโอเคอะจริงเราชอบแบรนด์นี้นะเพราะว่าแคลอรี่ต่ำมาก ถ้าจำไม่ผิดอะ แต่ว่าเขาปิดสติกเกอร์ตรงนี้เอาไว้อะ ก็เอาอันนี้แต่ว่าพวก diet เอ่อพวกนี้เขาจะใส่สารให้ความหวานใช่ป่ะแล้วมันก็จะชอบหลอกอินซูลินในร่างกายเราอะ นึกออกไหมพอเราความหวานในร่างกายมันออกมา อินซูลินก็หลั่งออกมาอินซูลินหลั่งออกมาแต่ไม่มีน้ำตาลให้เผาผลาญเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยกินเพราะว่ายิ่งรู้สึกว่า ยิ่งกินมันจะยิ่งหิว ก็เลยจะไม่กินพวกที่แบบใช้สารให้ความหวานเท่าไหร่ ก็จะเน้นเป็นถ้าเกิดใครเคยกินแบบ ที่เขาเอาผลไม้ไปแช่ในน้ำอ่ะมันค่อนข้างดีนะมันช่วยเรื่องให้ความหวานได้ดีลองไปทำกันดูเดี๋ยววันหลังจะ ไลฟ์เรื่องนี้ให้ดู เอาไว้กินแก้อยาก มะพร้าว ลองไปหาซื้อดู สองถุงพอ มะพร้าวอบกรอบ ถั่วก็จะกินเป็นซื้อเป็นถุงเล็กอะเพราะเวลากินแล้วกินไม่หมดใช่ป่ะอันเนี้ยเราก็หนึ่งวันเรากินหนึ่งถุงไปเลย สองอันเนี้ยเคยรู้ไหมว่าแคลอรี่มันไม่เท่ากันนะ นี่มันสองหกสิบ เนี่ยเก้าสิบ เราก็จะเลือกกินอันนี้ แต่ยังไม่ได้ดูแบบ ไอ้นี่นะละเอียดอ่ะนี่สิบเจ็ดกรัมอ๋อนี่สี่สิบกรัม พอๆกันแต่เราว่าอันนี้อร่อยกว่าดีกว่ามีอัลมอนด์ไหมอ่ะสองถุงพออาทิตย์หนึ่ง มีอัลมอนด์อยู่ตัวหนึ่งที่มันไม่ใช่น้ำมันอบว่ะ หาหาไม่เจอ ช็อกโกแลตเราก็จะเลือกเป็น dark choc นะจริงๆ dark choc อะค่ะตั้งแต่แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอะมันก็ถือว่าเป็น dark choc แล้วก็กินใครชอบรสชาติไหนก็กินไปตามนั้นเลย เลือกเป็นอย่างนี้ไป มันมีออกใหม่อ่ะ มายองเนสวาซาบิ แต่ถ้าใครที่แบบชอบกินวาซาบินะในมายองเนสอะแนะนำเลยนะซื้อมายองเนสแบบ light อะอย่างเงี้ย มา มายองเนสแบบเนี้ย แล้วก็เอาวาซาบิบีบใส่ จบแต่อันนี้อาจจะอร่อยกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวเรากลับบ้านไปลองทำของเราก่อน มันจะเป็นน้ำปลาหมักอะ เดี๋ยวไว้ส่งรูปเข้าไป ปึ้งโชว์ให้ดู ว่าเป็นยังไง เออ มันจะเป็นน้ำปลาก็ไม่ได้ใช้แบบสารกันบูดหมักโดยธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งรสชาติอะมันจะ เวลาปรุงอาหารอะมันก็จะไม่แหลมเกิน แล้วก็ มันเป็นโซเดียมแบบ ธรรมชาติจริงๆอะค่ะ บางทีการกินแบบโลโซเดียมเยอะๆ มันก็จะทำให้เวลาเราไปกินข้าวข้างนอกอะเราบวมง่ายกว่าคนอื่น แต่บวมเดี๋ยวพอเหงื่อออกมันก็หายนะ จริงทูน่านี่ก็เป็นอะไรที่แบบช่วยชีวิตนะ เวลาเราคิดอะไรไม่ออกอะ ก็จะใช้เป็นทูน่าในน้ำแร่นะคะ มีหลายยี่ห้อนะ แต่ว่าเป็นในน้ำแร่ อันนี้เราวันนี้เราเลือกของนอติลุสมา ข้าว พวกเนี้ยใครอยาก กินแบบไหนก็ตามสบายเลย แต่ว่าแนะนำว่าเป็นข้าวกล้องก็จะดีต่อสุขภาพ เพราะว่าใยอาหารมันสูง เห็ด อร่อย ทอดกับไข่ขาว อร่อยมาก อันนี้ก็เป็นเบคอนไก่งวง ก็เวลาทำอาหารไม่ทันก็กินประมาณสัก สามแผ่น แค่นั้นเอง ซื้อติดบ้านเอาไว้ ก็วันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการ Shopping ในวิลล่าของเราก็โดนไป สองพันหนึ่ง สำหรับการกินหนึ่งอาทิตย์ของฉันน้ำตาไหลกระซิกกระซิก แต่ว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยกินเยอะกว่านี้อีก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้ออกไก่ แต่เราจะไม่ได้ซื้อที่วิลล่า เพราะว่าที่เอ่อฟู้ดแลนด์ถูกกว่า เรากินอกไก่วันละ สี่ร้อย กรัม คือโปรตีนควรกินประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมต่อวัน ก็คือเดี๋ยวเราจะไปซื้ออกไก่เพิ่มที่ฟู้ดแลนด์ แต่ว่าคงไม่ได้พาไป Shopping ด้วย เพราะว่าเมื่อกี้เราโดนแอบดุว่าเขาห้ามถ่าย เนอะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย